กะว่าวันเนี้ยจะมาอืมแต่งลุคพีชคือตอนแรกอะอัดไว้แล้ว แต่ว่าเมมเต็ม <laughs> ก็เลยลบไปเอง ก็เลยต้องอัดอีกรอบ ก็จะแต่งอันที่แบบเป็นแบบลุคพีชพีชที่เราอะไม่ค่อยถนัด อืมคือเสียดายอันที่อัดไว้เพราะว่าแบบอันนั้นอะคือแบบคือมันก็นานกว่าตอนนี้แหละมั้งเพราะว่าแบบตอนนั้นนะมันก็จะมีความแบบ struggle ที่เราแบบทำแล้วมันไม่พีชสักทีอันนี้คือแบบเนี่ยเห็นปะมันจะเห็นร่องร่องจมร่องข้างๆจมูกเราเยอะก็เลยแบบใช้แบบพวกไฮคอนซีลเลอร์ที่แบบสว่างหน่อยใช่แล้วแบบร่องร่องจมูกลึกนิดนึงอืมเห็นไหมนะจริงๆมันมีแบบรอยตรงเนี้ยอือฮึไม่ว่าเราจะแต่งหน้า natural แค่ไหนก็ชอบชอบติดนิสัยแบบลงเบสทั่วหน้า รู้สึกว่าแบบเวลาถ่ายรูปแล้วเอฟเฟกต์มันสวยกว่า ระหว่างนี้ก็เขียนคิ้วรอแล้วกันให้มันเซ็ตตัวหน่อย แต่ว่ามันยังหนึบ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 อยู่ ก็คือส่วนใหญ่อะจะชอบเขียนแค่ตรงหางแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าแบบตรงหัวมันเล็กกว่าหางก็จะแบบ ขีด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  ให้แบบมันแบบฟุ้งๆหน่อยโหแล้วถ้าแบบตอนไหนช่วงหางมันหนาไปก็จะแบบเอาคอนซีลเลอร์แบบทาข้างบนทาข้างล่างอะไรให้มันเป็น shape ที่ถูกต้อง แต่ว่าจริงๆตอนนี้คือขี้เกียจก็อยากจะโฟกัสแค่ สีแบบ สีที่มันแบบโทนพีชละกันเพราะว่า คือแบบรู้สึกเหมือนตัวเอง obsess กับโทนพีชเนี่ยมัน มันฉึกขึ้นเยอะอยู่อะต้องตรงนี้ด้วยเพราะว่าแบบเออเป็นสีที่เราอะรู้สึกว่าเราอะแต่งยากเอ้ยลืมตอนนั้นน่ะเราต้องเอาคอนซีลเลอร์มาทับคิ้วนี่นะ ผิดแผนเวอร์ น้อย มันจะเข้มไปอะดิถ้าแบบอย่างเงี้ย น้อยแหละ น้อย อืม น้อยมากเอาใหม่ หรือว่า เอาคอนซีลเลอร์ลงเลยไม่ต้องลบออก ลบนิดหน่อยละกัน อืม อืม แล้วยังไงเราก็ต้องลงแป้งอยู่ดีเพราะว่าว้ายอยู่ไหน เพราะว่าเป็นคนหน้ามัน พวกเนี้ยแบบมันยังแบบเหนียวเหนียวอยู่เลยเพราะว่าเราค่อนข้างหน้ามันนิดนึงแล้วเรา product ที่เราจะใช้อะค่ะมันเป็นแป้งๆใช่ปะ ถ้าหน้าเรามันไม่แห้งอะ มันจะไปติด บนหน้า อืม อ่ะแป้งผสมรองพื้น เพราะว่ามีแค่นี้ ก็คือลงไป แบบ พอให้หน้ามันแบบไม่มัน มันจะแบบถูแล้วมันจะไม่เหนียวเวลาที่เราแบบปัด พวก product ที่เป็นฝุ่นๆลงบนหน้า มันจะได้แบบ ไม่แบบกองๆแล้วเกลี่ยยาก โอเค ได้แล้วแหละ ส่วนใหญ่จะใช้แบบ bronzer แทน เพราะรู้สึกว่า contour มันค่อนข้างเทา แต่ว่าถ้าถ้าทายไปแล้วรู้สึกว่าแบบมันส้มเกิน มันน้ำตาลเกิน ก็ค่อยใช้แบบ ตอนเราทำยังไงอะฉันจำไม่ได้แล้วเนี่ย อันนี้ป่ะนะ จำไม่ได้อะลืม อันนี้แหละ เขาบอกว่าห้ามปัดลง เราเราเชื่อ ดูคลิปมาแล้วเขาบอกห้ามปัดลง เราก็เชื่อเลย แล้วให้ปัดขึ้น ถ้ามันแกะยากเกินเราก็เอานิ้วถูอ่ะ เนี่ย เห็นเป็นปื้นเลย แต่ก็รู้สึกว่าแบบที่เรา contour มันยังไม่ค่อยได้ shape เท่าไหร่ อีกนิดนึงแล้วกัน <gasps> มัน แบบนี้มันจะ mess มันจะไอ้นี่นะเนี่ย อืม มันจะแบบ dirty สกปรกอะ มันจะแบบดู อืม แล้วก็ตรงตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้สำคัญ จริงๆอะเราไม่ได้ซื้อแบบ contour ที่แบบสีเทาๆเลย เพราะว่า คือ จะจุ่มใช้จาก อันนี้เอา แล้วจะเรามา contour กัน แป้ง contour หายไปไหนอะอ๋ออยู่นี่ เนี่ย โอ้ เผลอลากมาเยอะ แล้วก็ตัดตรงนี้เลย เข้มอ่ะ เผลอลากมาเข้ม แต่ไม่เป็นไร วิธีเกลี่ยที่ดีที่สุดของฉัน ลืมเคาะออกด้วยประเด็น อืม มัน มันยิ่งใหญ่ไปเลยเนี่ย เศร้า จริงๆดูจริงๆมันก็ไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะ เออทำไมดูในกล้องมันเข้มจังอะ จะไปเข้มอะไรขนาดนั้น แล้วก็ เอาคอนซีลเลอร์กลบคิ้วไปนิดนึง จะได้แบบ soft ลง กำลังคิดอยู่ว่าจะแบบใช้อะไร มาเขียนตรงสีคิ้วดี เพราะ อยากให้มันเป็นน้ำตาลอะ จริงๆก็มีนะ อันที่เป็นที่เขียนคิ้วสีน้ำตาล แต่รู้สึกว่ามันก็เข้มกว่าอายไลเนอร์สีน้ำตาลที่มันมี โอ้ ดู soft ลงแล้ว แต่ว่าด้วยความที่แบบผมดำตาดำ แล้วคือเรา คือคิดไปคิดว่าตัวเองแบบ personal color winter คิดไปเอง แต่ก็ รู้สึกว่าเป็นสีที่ใช้แล้วรอดอะ พอต้องมาแบบทำสีพวกพีชแล้วไม่ค่อย เออ comfort เท่าไหร่ ระหว่างถ้าอันเนี้ยมันเริ่มแบบ เริ่มแห้งนิดนึง เหมือนเอเลี่ยนนะตอนนี้ คือเคยใช้ สีแบบ สี เนี่ยตอนที่เราอัดแล้วมันไม่ติดอะ เคยลงสีสองอันนี้ไปแล้ว สีแบบสีเนี้ยไปแล้ว แล้วมัน จริงสีนี้สิ แล้วมันแบบ มันเข้มไป มันดูแบบไม่ใช่พีชที่เป็น neutral ธรรมชาติ อะไรเงี้ย มันดูแบบเหมือนโดนต่อย ก็เลย อ่า ต้อง ลองเปลี่ยนอัน เป็น อันนี้ น่าจะเป็นสีประมาณ ประมาณนี่ สีพวก สีพวกเนี้ย อย่างนี้คือเราก็สามารถ แต่งตาพลางๆ อันนี้รอบที่แล้วเราเช็ดไปหมดยัง แต่งตาไปก่อน มันเห็นอะไรบ้างมะ มันดูเป็นน้ำตาลมากกว่า จำไม่ได้แล้วอะ อันนี้เหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยลบก็ได้ถ้ามันไม่ใช่อะน้อย น้อยได้ไหม น้อยอ่ะ อ๋อ อืม ก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเทาอะไรเงี้ย มาเป็นอายไลเนอร์แทน เป็นไง ตรงนี้อาจจะเอาแปรงมาเกลี่ยๆออกหน่อยนะคะ อ้าย มันยังไม่แห้ง Oh my god ลองฟองน้ำแล้วจบ อืม จะใช้สีอะไรในการเขียนคิ้วดีอะ บางครั้งก็ไม่ค่อยชอบฝุ่นเพราะมันรู้สึกว่ามันฝุ่นเกิน ต้องรอให้แห้งกว่านี้หรือเอาเอาแป้ง เอาแป้งสีขาวๆ เพอพอเช็ดออกแล้วมันเข้มเหมือนเดิม วันนี้ contour ไม่สวยเท่าวันนั้นเลย จำไม่ได้เลย ทำทุกอย่างทำได้แค่ครั้งเดียว อ่า ให้มัน matte ขึ้นหน่อย แล้วเราจะลง เราจะใช้อะไรเป็น contour ดีอะอะไรเป็นที่เขียนคิ้วดีอะ อันนี้เหรอ หรือสีนี้ สีนี้ หรือว่าสีนี้เหรอ อืม สีนี้มันส้ม อืม อันนี้ได้อยู่มั้ง มันเห็นไหมอะ แต่ว่าจริงๆมันชัดมากเลยนะ โอ้รู้สึก messy แล้วก็เละเทะไปหมด อืม ดูใกล้มันคือแบบไม่ได้เลย แต่ตามันเข้มไปไหมอะ ทำไมจมูกวันนี้ดูแข็งแข็ง แล้วก็ นี่ นี่เนาะ จริงๆมันไม่พีชแล้วนะ เดี๋ยว โอ้ใช่ รอบนี้ลงคอนซีลเลอร์ที่ปากแล้วก็ไม่ไม่น่าได้ใช้ lip liner เพราะว่าแบบ คือรอบนี้คือสีมันจะได้ไม่อ่อนเฉพาะแค่ตรงตัว liner ที่เป็นขอบปากอะแต่แบบตัวปากเราก็จะ สีอ่อนด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าต้องกลบให้หมด แต่ว่าเขา ไม่ perfect อวดคือ คือ น้อง half percent ที่ใช้อยู่อะมันจะหมดเลย แล้วคือใช้แบบลอกล่อน half percent ก็เลยคิดว่าจะลดราคาก็คือจะลองเปลี่ยนมาใช้โรแมนแทน คือช่วงเนี้ยแบบพยายามแบบลด cost ลดความเป็น shoppingholic ของเราลงด้วย เพราะว่าอืม รู้สึกว่าต้องประหยัดขึ้น แห้งหรือยังนะ หรือว่าระหว่างนี้เราแบบตัดขนตาไหม อืม มาสคาร่าก็จะหมดแต่ว่า ยังไม่รู้ว่าจะใช้ของอันไหนมาดี ว้าย ส่วนตัวแบบเป็นคนชอบ ชอบให้ขนตาหนามากกว่าขนตายาวอะ ก็เลยคือมาสคาร่าที่มีก็คือมีสองแท่งแบบหนาหนึ่งแบบยาวหนึ่งใช่ไหม แล้วก็แบบพอมีก็เลยรู้ว่าเออชอบแบบหนามากกว่าแบบยาว ก็เลยคิดอยู่ว่าถ้าจะซื้ออันใหม่อ่ะ ก็น่าจะซื้อแบบหนาเหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะโอ้ยลองไปลองยี่ห้ออื่นแต่ว่าอันที่ใช้อยู่อ่ะคือมันก็ดีคือหนากลางๆแล้วก็ แล้วก็แบบ waterproof ก็คือแบบมีแท่งเดียวคือใช้ทุกโอกาส แต่คือแบบมาสคาร่าที่มีอยู่อ่ะ โอ๊ยทาลิปสักหน่อยละกัน นี่ คือน้องเป็นสีนูดที่สุดที่ฉันหาได้ เพราะว่าฉันไม่ใช้ลิปแมท เพราะเราเพราะคนตาแห้งอะเนาะ น่ะ นี่คือสีนูด เหมือน มันว้ายเหมือนมันยังแห้งไม่ดีอ่ะ อืม เหมือนน้องใกล้จะหมดแล้วด้วยเลย เนี่ย อืม หน้ามันดูน้ำตาลกว่าที่คิดนะ ดีใจอะลิปหมดแต่ว่าน้องคนเนี้ยก็รักเหมือนกัน แต่ว่าคือเพราะว่าช่วงนี้มันมีลิปออกแบบสูตรลิปมาใหม่อะไรเงี้ยแล้วมันก็ มันก็คือดีขึ้น คนที่ปากแห้งมากๆอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เยอะขึ้น น้องตัวนี้ก็ดีนะ คือไม่ได้ทำให้ปากแห้ง แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ชุ่มไง อือฮึ อุ๊ยขนตาตกมาแล้ว ก็รู้สึกว่าเออถ้าน้องหมดเราก็จะก็คือดีก็จะได้โอกาสซื้ออันใหม่ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือซื้อลิปมาเยอะแล้ว ก็พักก่อนละกัน ต้องพักแหละ จริงมาสคาร่าก็คืออันเนี้ยที่ใช้อยู่คือแบบยาว แต่ว่าทั้งแบบยาวกับแบบหนาคือจะหมดแล้ว แต่แบบหนาคือหมดจริงๆเกลี้ยง ไม่ได้แค่แห้งแต่หมดเลย เนี่ยเห็นปะเห็นความต่างไหม เนี่ยเห็นไหมมันยาว น้องแก้มฉันมันลึกจัง จริงๆมันยาวแล้วมันก็เด้ง เธอว่าฉันแต่งแล้วมันเป็นสีน้ำตาลไหม มันไม่ใช่พีชแล้วอะ จริงๆมาคาร่าฉันหมดจริงจัง ดู ก็โอเคเนาะ แล้วก็เหลือปัดแก้ม แต่ว่าตัวน้อง น้องคนเนี้ย คือมันสีมันดูพีชมาก แต่ว่าพอฉันอาจจะผิวเข้มกว่าสีน้องหรือเปล่า น้องก็จะดูแบบ แบบดูไม่เห็นอะ แต่แต่มันจะปัดแล้วมันจะแบบดูสว่างเนาะ เพราะว่าสีมันจะแบบสว่างกับผิวเฉดหนึ่ง หรือว่าเราแบบเอาแดงเข้ามานิดหน่อยปะ ถ้ามันไม่พีชจะทำไงเนี่ย มันโอเคไหมอะ แต่หน้ารู้สึกว่า contour ไม่ค่อยดีเลยหน้ามันจะ บานออกอยู่ จริงๆอะ เพิ่งค้นพบหลังหลังๆว่า เออ bronzer ของฉันมันจะแบบเป็น warm ก็จริงแต่ว่ามันจะแบบติดไอเนี่ยเขาเรียกอะไรอะ แบบมันก็ยังมีแบบ สีแดงๆอยู่อะ แบบ จริงๆฉันนะชอบเอาใส่ไว้ตรงนี้ <laughs> นะ ดูน่ารักขึ้นใช่ไหม อืม ว้าย จริงๆหรือว่าเราควรจริงๆอะก็ควรทำ dolly eye ด้วยไหม ไม่จริงๆก็คิดว่าเท่านี้ก็โอเคแล้ว นะคะ เพราะว่าเพิ่งสระผมแล้วคือ ผมก็เลยแบบตรงมาก จริงๆวันที่แบบสมมติถ้าไม่สระผมไปสักวันสองวันเวลาที่แกะออกจากที่ม้วนอะ ไม่ไม่ใช่ม้วนอะที่หนีบผมมันจะ มันจะแบบเป็นลอนๆเลยเว้ย เนี่ยพีช neutral ไหมจริงๆอะสมมติว่าถ้าแบบทำผมน้ำตาลหรือว่าผมบลอนด์มันจะมันน่าจะโอเคกว่าเพราะว่าฉันผมเข้มอะมันก็จะดูไม่ neutral ขนาดนั้น อืมประมาณนี้อะ โอเคเนาะก็คือจริงๆอะลืมไฮไลท์ เนี่ยแบบต้องไปลอนให้มันขึ้นมา มันเห็นไหม จริงๆที่ที่ฉันชอบอีกก็คือตรงนี้ แล้วก็แบบตรงนี้ รู้สึก โอ้สวยชอบ จริงๆไม่ค่อยชอบแต่งโทนนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องใช้แบบคอนซีลเลอร์ที่ปากใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าถ้าเราแบบอยู่ไปนานคอนซีลเลอร์มันก็จะหลุดสีมันก็จะไม่สวยเหมือนตอนที่เราเริ่มแต่งแล้ว แต่ถ้าใครแบบปากไม่ได้มีสีเข้มหรือว่าแบบขอบปากไม่ได้คล้ำอ่ะ ก็ โอ้ปิดพัดลมก่อน ก็น่าจะโอแหละแต่ว่าเพราะว่าทุกอย่างเราแบบเข้มไง อือฮึ ดูตรงนี้